เลยครับ คลิปนี้ติดเครื่อง P11UD ลูกค้าซื้อไปชุดหนึ่งแล้วหัว C7 ติดเครื่อง P11UD นะครับ ก็น่าจะวางเสร็จแล้วมาเอาชุดใหม่ไปตัวนี้ มาดูติดเครื่อง ลูกค้ากำลังเร่งเครื่อง หัวนี้สวยมาใหม่ เดี๋ยวของพี่รอแป๊บนึง ของพี่นี่เขา E3 เดี๋ยวติดต่อ ติดเครื่องต่อ
ได้ครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวติด P11 เสร็จก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคโอเค นี่ลูกค้ากำลังเร่งเครื่อง โอเค ก็น่าจะจบเพราะว่าลูกค้าประจำกันเอาไปชุดหนึ่งละ